โหมดใหม่ ชื่อโหมดว่าผ่าพิภพไททัน เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ไหน เลือกปืน Barrett กับปืนนี้ แล้วก็ ice wall อ้าว อ้าว ice wall ไม่ได้มาด้วย ไม่เป็นไร ผมไม่ต้องการ ice wall อยู่แล้วฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวแตกไปดิ อ๋อ โหมดนี้มันคล้ายๆกับโหมดหัวโตอะครับ ที่เราพอเรายิงได้มันก็จะหัวมันก็จะโตนะคุณผู้ชมนี่ แต่อันนี้มันจะแบบหัวโตแบบไททันนะ เฮ้ยสนุกกว่าโหมดเนี้ย หัวแตกอีกแล้ว เฮ้ย เอาเออเออ <coughs> โอ้ย ยิงไม่โดน โอ้โหย วันนี้ผมจะเล่น2ปืนนี้นะฮะ ก็คือปืน Barrett กับปืนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มา เอาเฮ้ย ก็มาดิครับ จะขึ้นไปทำไม ขึ้นแล้วก็ตาย อันนี้ก็อีกคน จะขึ้นไปทำไม ขึ้นแล้วก็อุ๊ย <coughs> มันตุย มันตุย ไม่น่าไปขึ้นเลยเรา รู้ว่าขึ้นแล้ว Thirwin ก็สังหารหมดอะครับ ก็มาดิครับ โอ้ย หัวอย่างโตเลยคุณผู้ชม เต้นไปทีหนึ่ง แอคไปทีหนึ่ง สนุกกว่าโหมดนี้คุณผู้ชม อีกแล้ว ขึ้นไปทำไม อุ้ย จะเล็งเขา เขาเล็งเองเลย อ่อนให้มัน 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 ไหนอยู่ไหน เมื่อกี้ทำอะไรไว้ เมื่อกี้ทำอะไรไว้ ไอ้นี่คน เอาเฮ้ย เฮ้ย โทษที พลาดไปหน่อย ระยะมันไม่ได้ระยะมันไม่ได้ โผล่มา ใครวะมาทำ Thirwin ได้ โอ้ย ยิงไม่โดนอ่อนให้มันอ่อนให้มัน อ้าวอ้าว โอ้โหไม่โดนเสียดาย เฮ้ย อย่าทำเป็นเก๊ก เฮ้ยเข้าหัวจังหวะนี้ปาดซ้ายปาดขวาไม่เจอปาด จัดไปสอง คุณผู้ชมดูหัวดิ ดูหัวดิคุณผู้ชม อ้าว โอ้ยจะเล็งเขาโดนเล็งเลยอ่อนให้มันอ่อนให้มัน ไหนมา ได้เวลาคิดบัญชีแค้น อุ้ย ไม่น่าไปเล็งเลย มันได้แค่ลุมอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยโดนลัด อยู่ไหนกันหมดวะ จบไม่พูดเยอะเจ็บคอ เอ๊ะ มันจะ อุ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ตาย หัวแตก หัวแตก เป็นไง บอกแล้วอย่าให้ Thirwin เอาจริง ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ากี่ kill นะฮะ <coughs> เป็นโหมดที่สนุกนะผมว่านะ มันคล้ายๆกับโหมดหัวโตนะฮะ 13 kill damage 4,000 กว่า ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมทุกคนครับ